อ๋อมึงก็ไปเอาดิ
วู
ใส่ใส่กล้อง
้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอ
ต้องให้ลงไปกล้อง
้
นี่ไงกล้องถ่าย
ตองหนาวมาก มองไม่เห็นเลยว่าใบอะไร
ไม่ยี่สิบบาทนะไม่ยี่สิบโมง
ยี่สิบบาท ถ้าเปิดแล้วได้รางวัลใหญ่ขึ้นมาล่ะ
อันนี้ใบที่สองอ่ะ หลักร้อยอะครับต่ำ
อุ้ยพี่ต้อมให้หนูหน่อย
โอ้ยไปยี่สิบแล้วไปยี่สิบแล้ว
ให้หนูหน่อย
ร้อยหนึ่งร้อย
สองร้อยบอก
พี่ปอน
ที่ได้บริยิน
พี่ปอนจ้า
เฮ้ย แต่ก็ดีได้
เออห้าสิบห้าสิบเลยนะน่ะ
เออ
ทัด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 ไม่จับก่อน จับก่อนแค่สอง
เพื่อ
เดินไปเดิน
เอาเดิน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 
เมาเลยจริงๆก็ได้
ผู้โชคดีก็คือ
ทัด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 
พี่ตั้ม
พี่ต้อมไม่จริงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยมีลุ้นอีกใบมีลุ้นอีกใบ
เอาพี่ต้อมทำไมโชคดีจัง
ตรงนี้เอาดีกว่า
อ่ะ
พี่กุ้งครับ อย่าทำให้ผิดหวังครับพี่
ไม่หลังพี่ รออยู่ใช่ไหม
นั่งรออยู่นะ
ว่าจับเมื่อกี้ได้ชื่อมึงเหรอแล้วจะจับใหม่
ตรงนี้เอาดีกว่า
โอ้ได้จริงเว้ย
อ่าเปิดดูหน่อยเร็วเปิดได้รางวัลใหญ่นะ เปิดได้รางวัลใหญ่นะเปิดดูเปิดดู
มาดูเปิดดู
เปิดดูเปิดได้รางวัลใหญ่เจอเพียงไหนเนี่ย
ถ่ายยังถ่ายยัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่
พี่รีบถ่าย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาพี่ต้อมเสื้ออะไรคะ
หนึ่งสองค่ะค่ะ
ดูดูดูได้กี่บาทอ่ะ
พอนะหัวม่วงพอนะ